สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ CBR หกห้าศูนย์F โครงแดงปี สองพันสิบหก นะครับ สีนี้นะครับ โครงสีแดงเลยนะครับ เป็นที่หลายๆคนตามหาเลยนะครับ เขาเรียกว่า rare item เลยนะฮะ อ่า คันนี้นะครับ สภาพสวยใสเลยนะครับ รถมือเดียว มาพร้อมกับท่อแต่ง เอ อาร์ เสียงลั่นๆเลยครับ อ่า แล้วก็จะมีกันล้มครับ ก็มีครอบ อ่า กันรอยถังนะครับ คาร์บอนเคฟล่าครับ ครอบมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีชิวหน้าแต่ง ให้ดูช้าๆครับ ตัวรถสวยใสเลยนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ของ Motive นะครับ อ่า แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำครับ การ์ดหม้อน้ำกันหินดีดต่างๆนะครับ ของ ซี บี อาร์ มีไล่น็อตด้วยนะครับ ดอกยางเหลือๆนะครับ ยางดอกยังเหลือๆอยู่นะฮะ หล่อๆเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยครับว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ ไฟเลี้ยวแต่งด้วยนะครับ ระบบเครื่องระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ รถสวยๆเลยรถมือเดียวนะครับ กุญแจสองดอกคู่มือครบหมดนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ สวยเลย ภาษีนี่ไม่ขาดนะครับ อ่า เป็นหกสี่นะครับ อันนี้ อ่า เจ้าของเก่าเขาติดไว้ไม่ได้เปลี่ยนนานละ ภาษีไม่มีขาด เราต่อเรียบร้อยนะครับ หล่อๆเลยฮะ หาอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งไปทั้งหมด สองหมื่นสามสิบเก้า กิโลนะครับ มาดูฟังเสียงเครื่องกันเดี๋ยวครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมอีกทีนะครับ ท่อ เอ อาร์ Austin Racing นะครับ เสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ พอดีตอนนี้ประมาณเช้าเลยนะครับ แปดโมงกว่าๆนะฮะรอบไม่มีสวิงนะครับ เครื่องแน่นมาก เสียงท่อ โอ้โห ดูฮะ แบ็คไฟร์ฮะ เครื่องแน่นมากนะครับ เอานะครับ สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ สามารถติดต่อได้ตามเพจ Facebook Line เบอร์โทรศัพท์ และตอนนี้เรามี YouTube Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ